สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky ในเกม Moon Knight Oni Slayer กันอีกเช่นเคยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะไม่ทำคลิปนี้นะว่าสัปดาห์ที่ 7 มีอะไรบ้างนะ แต่ว่านะ เพื่อเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่ทุกๆคนนะ ผมจะทำ record ไว้นะว่าสัปดาห์ที่ 7 มีอะไรบ้างนะทำไมผมถึงไม่อยากที่จะทำคลิปนี้นะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมวนกันเพื่อน เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ ใหม่ๆเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าจะไม่ทำแต่ว่า ทำสักหน่อยดีกว่านะเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะก็จะมีเป็นกิจกรรมสัปดาห์ที่8นะเพื่อนได้ดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะอ่ะสัปดาห์นี้เนี่ยก็วนมาอีกแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในส่วนของอะไรครับ กิจกรรมดอกไม้นะครับก็คืออันเนี้ยส่วนมากเนี่ยกิจกรรมพวกนี้เนี่ยเน้นในส่วนของผู้เล่นที่เติมเงินนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้เล่นที่ไม่เติมเงินนะแบบตอนนี้ผมก็ไม่เติมนะผู้เล่นที่ไม่เติมเงินเนี่ยไม่สามารถที่จะนะในทำ quest ในส่วนนี้ได้นะอาจจะเขาเรียกอะไรอาจจะเติมในส่วนของใช้เพชรนะในการซื้อนะได้2ชิ้นนะก็คือได้6ชิ้นนะได้6อันนะ6ดอกไม้6ดอกเนี่ยสามารถที่จะเอาดีเนี่ยนะเต็มได้นะครับอันนี้ก็เต็มได้แต่อย่าหวังในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของเลือกนะเลือกใบเลือกในส่วนของเสาหลักแล้วก็ในส่วนของปีศาจนะก็ต้องเติมเงินเยอะนิดนึงนะผมคิดว่านะเพราะว่ามีแพ็คแล้วก็อื่นอีกมากมายนะที่ต้องใช้เงินเนี่ยนะในส่วนตรงนี้นะที่จะเอาในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดเลือกเสาหลักเลยนะเลือกตัวละครแบบนี้นะหรือว่า เหมือนกับตะเล็บต่อไปเรื่อยๆนะเน้นการเติมนะผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะแต่สำหรับใครนะที่เน้นเติมนะกิจกรรมนี้ก็ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรมากมายนะแต่ถ้าหากอยากเติมก็เติมได้นะเพราะว่า มันจะได้เหมือนกับเขาเรียกนะ จะได้ตัวละครแล้วก็ ID จะได้มีการพัฒนาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้เนี่ยอัปเกรดในส่วนของต้มหูนะเพื่อที่จะอัปเกรดไปอีกระดับหนึ่งนะไซส์2ชิ้นนะในส่วนตรงนี้นะหรือนี่อัปเกรดแบบพวกสัตว์เลี้ยงนะผมจำได้คือสัตว์เลี้ยงเนาะเหมือนกับไม่ใช่ดิอัปเกรดเหมือนกับไอหูต่างหูนะประมาณนี้นะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกเลยนะว่าเกมนี้เนี่ยไม่ต้องเน้นอะไรมากนะเติมเล็กๆน้อยๆก็พอนะไม่ต้องเติมหนักนะเพราะว่าเกมนี้จะเห็นได้ว่านะสำหรับในส่วนของเพชรเนี่ยนะ ผมหาได้ไม่ยากนะทริคต่างๆเนี่ยก็สามารถดูได้นะครับว่าวิธีหาเพชรที่ทุกๆวันเนี่ยต้องทำยังไงนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยอีเวนต์เนี่ยผมขอวนไปนิดนึงนะก็มีอะไรบ้างนะก็คือเนี่ยก็คือเหมือนกับใช้ดอกไม้เนี่ยในการหมุนสุ่มนะเหมือนกับเข้าไปใน A B C D นะแล้วแต่ที่เราจะเลือกนะในส่วนของมันจะมีเหมือนกับselect นะในส่วนของรางวัลนะเราก็เลือกไปนะครับว่ารางวัลอันหนึ่งเนี่ยเราขาดอะไรกันบ้างนะแต่ว่า ผมบอกเลยนะว่ากิจกรรมพวกนี้ผมก็จะข้ามนะก็คือไม่อยากที่จะเน้นแบบให้เพื่อนๆมาเน้นเติมอะไรที่แบบ ไม่คุ้มค่าอะไรเท่าไหร่นะแต่เพื่อนๆถ้าหากเพื่อนๆมองว่ามันคุ้มนะก็เติมได้นะครับเพราะว่ามันสามารถพัฒนาตัวละครแล้วก็ค่าพลังของเพื่อนได้เป็นอย่างดีนะอาจจะไม่เยอะมากนะที่เยอะจริงๆเนี่ยผมมองว่าเป็นอาหารนะในส่วนของอาหารเยอะมากจริงๆนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องดวงดีหน่อยนะให้ได้ตัวลุงนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นการที่จะสุ่มเอาดอกไม้มาสุ่มนะเหมือนกับ A B C D E นะก็คือ ใช้ดวงอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นอกจากเสียตังค์แล้วก็ต้องมาวัดดวงอีกนะใช้ดอกไม้วัดดวงวัดใจนะว่าจะได้ไป A B C D E นะในส่วนตรงนี้นะแต่ว่า ผมคิดได้เลยนะมันถ้าผมเติมนะแล้วผม เลือกดอกไม้เนี่ยนะกดดอกไม้สุ่มนะมันจะไป D กับ E เนี่ยมันไม่ไป A B C อยู่นะฮะในส่วนตรงนี้นะก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็มันเป็นกิจกรรมเนี่ยมันก็วนไปเรื่อยนะอันเนี้ยมันสามารถที่จะให้ซื้อเหมือนกับฟรี1อันนะผมไม่รู้ว่ามันจะประมาณ3วันให้ฟรี1มาสุ่มนะตอนนี้ผมสุ่มไปแล้ว3ครั้งนะหมายความว่าถ้าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณ2วันนะ2วันให้สุ่มทีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าถ้ามันมี7วันเนี่ยมันก็ให้สุ่มมา3วันแล้วนะในส่วนตรงนี้นะก็ดวงอีกแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะผมได้500มาหนึ่งก็ถือว่าโชคดีนะเนี่ยอยากได้ 5,000 บ้างนะแต่คงต้องเติมนะเพราะมีแพ็กเกจเนี่ยนะในส่วนตรงนี้ให้เพื่อนๆได้หมุนกันอย่างเต็มที่นะครับก็ข้ามไปเลยนะก็คือถ้าใช้แต่ฟรีๆก็พอนะสำหรับกิจกรรมในส่วนตรงนี้นะฮะ ต่อมาในส่วนของ Super Offer นะในส่วนของ ซื้อขายลดราคานะผมก็คิดว่าในรอบนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มค่านะเอาไป แลกในส่วนของนี่เดียวนะในส่วนของ พวกสัตว์นะ นกนะแล้วก็ในส่วนของดาบดีกว่านะแต่ผมขอบอกนิดนึงนะสำหรับกิจกรรมนี้มันเขาเรียกนะมันเหลี่ยมหน่อยนะถ้าหากเรามีในส่วนของอาวุธแล้วนะครับก็คือเป็นอาวุธแบบนี้นะเนี่ยผมโดนหลอกมาแล้วนะเพื่อนๆต้องระวังเหมือนกันนะครับสำหรับอาวุธอันนี้นะนี่อันนี้นะเดี๋ยวก่อนนะนี่เดี๋ยวก่อนนะอะไรนะนี่ครับไอ้ นี่ครับในส่วนของนี่นะในส่วนของไอ้สีขาวนี่ในส่วนของอาวุธนะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีเนี่ยมันให้เป็นอาวุธ1อันนะแต่ถ้าเพื่อนๆมีแล้วนะมันกลายเป็นในส่วนของการอัปเกรดอาวุธอีกทีนะเพราะว่าอาวุธเนี่ยมันไม่ให้ซ้ำกันนะผมบอกได้เลยนะถ้าเนี่ยนกเนี่ยมันก็ให้อัปเกรดนะแต่ถ้าเพื่อนไม่มีเนี่ยมันก็ให้เป็นชิ้นให้เพื่อนได้เลยนะครับก็คือใช้100ชิ้นนะก่อนมารวมกันเป็น1อันนะเพราะฉะนั้นต้องเพื่อนๆต้องอย่าโดนหลอกเหมือนผมนะผมเสียไป 9,000 นะก็ได้แค่แบบปลดเลเวลให้มันนะเอาระดับขั้นนะครับก็สำหรับต่อมานะสำหรับกิจกรรมต่อมาก็มันแน่นอนครับเป็นการเติมเงินนะนี่เติมเงินตามระดับตามวันนะเติมทุกวันนะจะได้ไอเทมพวกนี้นะเพื่อนนะแต่ผมบอกได้เลยนะแบบ confirm ได้เลยนะว่าไม่คุ้มนะฮะก็ไม่คุ้มนะเสียไปเยอะนะเสียไปทั้งหมดเนี่ยเยอะนะน่าดูนะครับเสียวันละ3 3วัน3อะไรนะ US ดอลลาร์นะก็ตกประมาณ150 150ทุกวันนะก็ถือว่าเยอะนะครับก็ไม่คุ้มนะก็ข้ามนะในส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะก็เติมเงินไปเลยนะครับก็เกือบพันนะประมาณเกือบพันได้นะประมาณ500มั้งประมาณนี้นะประมาณ500ประมาณเกือบ500ได้500กว่า600ได้เลยมั้งเนี่ยนะก็จะได้พวกนี้นะก็ข้ามก็ข้ามไป นะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันไงก็เติมเงินเขาเรียกนะเติมเงินเขาเรียกอะไรฮะเนี่ยถ้าเติมเงินตามยอดเนี่ยก็จะได้ของพวกนี้นะครับนี่นะแต่นะ ก็ตามสบายนะแล้วแต่เพื่อนๆที่จะ เลือกดูนะว่าจะอะไรนะแต่ว่าก็ ของมันเหมือนกับใช้จ่ายไปก็ฟรีนะครับก็นะก็ลองดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะนี่ถึงเขาเรียกอะไรอ่ะ 30,000 บาทได้ไหมเนี่ยประมาณนี้นะก็คือรับไปเต็มๆนะแต่ก็ของรางวัลก็อย่างที่เห็นนะก็ผมก็ข้ามได้ก็ข้ามเลยแล้วกันนะในส่วนตรงนี้นะครับ สุดท้ายเลยนะก็เหมือนเดิมนะก็ใช้จ่ายในส่วนของดอกไม้เท่าไหร่นะก็มันก็จะให้แลกแต้มอันนี้นะกลมๆเนี่ยลูกแก้วอันนี้นะก็มาเป็นชั้นๆนะจนสูงสูงสุดไปเลยนะก็ เนี่ยก็ตรงนี้ไปนะได้พวก ต่างหูนะต่างหูเทพๆนะตรงนี้นะครับให้เราเลือกไปนะแต่ใช้เนี่ยเยอะนะเยอะน่าดูนะก็ เป็นกำลังใจให้กับสายเติมนะเพื่อที่ให้เกมพัฒนาไปได้ต่อไปนะสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีพวกในส่วนของการ มีเทนงูกลับมานะครับในส่วนของอาทิตย์นี้เนี่ยก็มีหลายตัวนะที่ ให้เราเลือกนะว่าเราขาดตัวไหนนะแต่ที่น่าสนใจในอาทิตย์นี้เนี่ยนั่นก็คือฮังเทนงูหรือเนี่ยฮะฮาคุเทนนะฮังเทนงูตัวนี้นะในส่วนตรงนี้นะก็ไปจับจองกันได้นะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบนะผมก็ข้ามนะส่วนฮังเทนงูนะก็เหมือนเดิมครับในส่วนของเนี่ยการตีบอสนะตีบอสในส่วนตรงนี้นะก็ได้รางวัลนะถ้าหากว่าได้ที่1ก็ได้รางวัลพวกเพชรนะแล้วก็ในส่วนของใบเปิดนะแล้วก็เงินนะแล้วก็ ในส่วนของฉายานะเล็กๆน้อยๆนะประมาณ 4,500 นะถ้าได้ที่1นะครับก็ของรางวัลเนี่ยก็มีตามในส่วนตรงนี้นะก็จะมี Attack นะ 4,500 450 นะครับแล้วก็ เลือดนะ 4,500 ก็ไล่ลงมานะครับก็จนถึงอันดับ3เนาะถึงจะได้ ในส่วนของฉายานะในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อที่เพิ่ม stat เล็กๆน้อยๆนะแล้วก็นี้ครับก็ เราก็มันก็มีฟรีตลอดนะเราก็ไปเลือกเอานะในส่วนที่เพื่อนๆอยากที่จะ ได้นะแต่บอกได้เลยนะ A S A A B เนี่ยอย่าไปหวังอะไรมากนะเพราะว่านานๆนานๆทีจะ โดนตรงนี้นะแต่ว่าก็ดีนะอย่างน้อยก็ได้ลุ้นนะเล่นทุกวันนะในส่วนตรงนี้ก็เติมเงินอีกแล้วนะครับก็ข้ามใบนี้ก็เติมเงินเหมือนกันครับแล้วสุดท้ายนี่ก็ สะสมนะเติมเงินของทุกอย่างนะก็สำหรับกิจกรรมเนาะสำหรับอาทิตย์ที่ 7 นะก็จบไปนะถ้าสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ มันก็จะวนไปเรื่อยนะ ผมก็จะมีอาทิตย์ที่ 2 3 4 5 6 ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ อีกไม่กี่นาทีนะ ก็จะมาอยู่ในช่วงของอะไรครับรีเป็นสัปดาห์ที่ 8 นะ เดี๋ยวผมจะมา บอกนะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยนะอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ยอาทิตย์ที่ 8 เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ